สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้ศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมมดิษฐ์ประทุมตะครับย้อนกลับไปเห็นภาพเมื่อวานนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดบวกขึ้นมากว่า ยี่สิบสอง จุดสำหรับ เซ็ต Index ไทยนะครับเปิดมาในเช้านี้ยังคงเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในช่วงสั้นๆในช่วงประมาณ สามสิบ นาทีแรกก่อนที่จะเริ่มเห็นสัญญาณการปรับลดลงไปแล้วก็ rebound กลับขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกได้เกือบตลอดครึ่งเช้าแม้ว่าจะเห็นสัญญาณการย่อลงมาบ้างนะครับสำหรับภาพของ เซ็ต Index ไทยในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นี้ส่งผลให้นะครับวันนี้ เซ็ต Index ไทยลงทำจุดต่ำสุดนะครับที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก จุดในขณะที่จุดสูงสุดวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดและ เซ็ต Index ไทยปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้ายังคงบวกอยู่นะครับบวกขึ้นมาได้ สี่จุดเก้าสาม จุดครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสาม จุดเริ่มเห็นสัญญาณเรื่องของมูลค่าการซื้อขายขยับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาจากประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทตอนนี้ครึ่งเช้าขึ้นมาประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทแล้วนะครับปิดครึ่งเช้าวันนี้ปาไป สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทครับขยับไปดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันต่อครับปัจจัยในเรื่องของราคาน้ำมันที่ส่งผลติดต่อกันโดยเฉพาะราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกัน หก วันส่งผลให้บรรยากาศนะครับวันนี้การซื้อขายโดยเฉพาะมูลค่าการซื้อขายในกลุ่มพลังงานปรับตัวขึ้นเกือบทั้งหมดครับปตทนำมาเป็นอันดับหนึ่งครับวันนี้ยังคงบวกต่อเนื่องได้ที่ เก้า บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด สามร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับปตท พี ที ที จี ซี นะครับตามมาเป็นอันดับสองวันนี้บวกขึ้นมาได้ประมาณ สาม บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด หกสิบสอง บาทครับในขณะที่ True นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้เช่นเดียวกันบวกขึ้นมา สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์ส่วน ไอ อาร์ พี ซี นะครับตามมาเป็นอันดับสี่บวกขึ้นมาได้ แปด สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สี่บาท เจ็ดสิบ สตางค์ครับและตัวสุดท้าย บี บี แอล วันนี้ปรับลดลงไป สี่ บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบรรยากาศตลาดหุ้นไทยวันนี้แกว่งตัวขึ้นมาได้ก็ตามนะครับแต่ว่าดูเหมือนการแกว่งตัวจากเมื่อวานนี้ขึ้นมาเยอะพอสมควรวันนี้อาจจะค่อนข้างขึ้นไปได้ช้าแล้วก็ดูเรื่องของแนวต้านหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายอย่างไรก่อนที่จะเริ่มเห็นบรรยากาศการลงทุนในรอบสัปดาห์หน้าเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการวิจัยสายงานลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณวิกิตครับดูจากปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันวันนี้น่าจะยังคงส่งผลให้กลุ่มพลังงานนี่น่าจะยังคงดันดัชนีในช่วงบ่ายนี้ได้ต่ออยู่ไหมครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่หนุนนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่อาจจะนำดัชนีขึ้นต่อได้นะครับในกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมี
ครับ ครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับในเรื่องของการ rebound ขึ้นมา มันก็ ไปตามที่มองนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะยังคงมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในเชิงของตัวดัชนีในสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้เจอกันแถวบริเวณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าในวันนี้นะครับยังคงปิดสูงกว่าตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดได้นะครับก็ให้น้ำหนักในเรื่องของการปรับตัวขึ้นต่อในสัปดาห์หน้าใครที่มีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะถือต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีย่อลงมาลองหาซื้อหุ้น
ครับ
laggard ดูหรือว่าหุ้นที่ยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามองแล้วเนี่ยผมยังคิดว่าปัจจัยลบที่จะมีน้ำหนักกดดันดัชนีให้ปรับตัวลงอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรในช่วงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเองเนี่ยถ้ามองกันก็คงจะเป็นการออก earnings review นะครับในกลุ่มสถาบันการเงินหรือว่ากลุ่มแบงก์
ครับ
นะครับการคาดการณ์กำไรในรอบนี้ในกลุ่มแบงก์เองเนี่ยส่วนใหญ่ดูแล้วนะครับยังคงมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับตัวที่โตได้ดีสุดนะครับก็อย่างเช่นตัวของเบนะครับ ที เอ็ม บี นะครับแล้วก็ตัวที่ยังคงมีปันผลอยู่สูงๆหลายๆตัวเนี่ยผมยังคิดว่าราคามันยังไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะครับอย่างพวกตัวของกรุงไทยก็ไม่เลวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ้นในกลุ่มแบงก์นะฮะที่มองว่าในสัปดาห์หน้าก็อาจจะยังคงมีโอกาสในเรื่องของการยืนหนุนอินเด็กซ์ได้อยู่ส่วนในกลุ่มพลังงานหรือว่ากลุ่มพวกปิโตรก็คงจะยืนค้ำดัชนีนะครับในระยะสัปดาห์ก็เป็นภาพของตัวหุ้นใหญ่นะครับที่มี impact กับตัวของดัชนีในช่วงนี้ส่วนตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับผมอาจจะแนะนำเป็นในเรื่องของตัวที่ยัง
ครับ ครับ
laggard อยู่นะครับถ้าเป็นหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับก็แนะนำเป็นตัวของ Jasmine หรือว่า แจ๊ส นะครับถ้ามองกันเนี่ยผมว่าราคาหุ้นเองก็มีการปรับตัวลดลงมาเยอะครับนับตั้งแต่ต้นปีหลังจากที่หลายๆคนก็มีการปรับลดคาดการณ์กำไรในตัวของ Jasmine ลงมาด้วย
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามองจาก อี พี เอส อยู่ที่ประมาณห้าสิบสามสตางค์มันก็ imply ในเรื่องของตัว พี อี แค่ประมาณสิบเท่านะครับผมว่าหุ้นแบบนี้ก็น่าซื้อละนะครับสำหรับในเรื่องของตัว downside ในเชิงพื้นฐานก็น่าจะ limit หรือว่าจำกัดนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นต่อได้ในระยะสัปดาห์ตามในเรื่องของตัวภาพรวมตลาดนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับการรับงานก่อสร้างประเภทพวกอี
ครับ
พี ซี ในตัวปิโตรน้ำมันแทงน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
อย่างตัวของ พี เอช ไอ ตอนนี้ก็ พี อี แปดเท่าต้นเท่านั้นเองผมว่าก็น่าสนใจ ก็จะเป็นลักษณะของหุ้นที่ยัง laggard ครับแล้วก็ถือว่าถ้าซื้อไปเนี่ย downside ก็จำกัดครับเพราะว่า พี อี ถูกมากโอกาสที่กำไรจะทำได้ผิดคาดเนี่ยก็น่าจะมีน้อยแล้วราคาหุ้นส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวลงมาสะท้อนข่าวลบเกี่ยวกับการปรับคาดการณ์กำไรไปแล้วเยอะครับ
ครับ ฉะนั้นถ้าระดับดัชนีขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ต้องระวังในเรื่องของแรง take profit ออกมาด้วยบ้างไหมครับ
น่าจะมีอยู่บ้างครับแต่ไม่น่าจะมีเยอะครับ
ครับ อืม ก็ในระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ครับก็รอจังหวะในสัปดาห์หน้าแล้วกันครับถ้าต้องการจะล็อกกำไรหุ้นอะไรก็ค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ในภาพของระยะกลางระยะยาวล่ะครับ คุณวิกิตครับ
เอ่อถ้าเป็นภาพระยะหนึ่งเดือนสองเดือนขึ้นไปเนี่ยผมว่าการปรับฐานของดัชนีมันน่าจะเกิดขึ้นเอ่อในช่วงประมาณปลายๆพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับแต่ตรงนั้นเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
แต่ณตอนนี้เองก็ยังน่าจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเล่นดีดตัวนะครับหรือว่าเล่น rebound ไปก่อนนะครับ
ครับ ในกลุ่มของพลังงานยังมีตัวไหนที่ laggard หรือยังคงน่าสนใจอยู่บ้างไหมครับ
ตัวในกลุ่มพลังงานที่น่าสนใจนะฮะก็
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับอย่างพวกไอ
อืมครับ
อาร์ พี ซี หรือว่าบางจากก็ได้นะครับอย่างเมื่อวานอย่างวันนี้เอสโซเองก็ขึ้นมาแรงนะครับก็อย่างที่มองครับว่าหุ้น
ครับ
laggard มันก็เลยจะตามเอ่อเขาเรียกว่า chase up กลุ่มขึ้นมาหรือว่าไล่ตามกลุ่มขึ้นมาในที่สุดนะฮะก็ลองมองดูครับพวกบางจากหรือ
ได้ ครับ
ไอ อาร์ พี ซี อาจจะเก็งกำไรได้
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ฮะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ปัจจัยจากเรื่องของราคาน้ำมันยังคงส่งผลให้ภาคบ่ายนี้น่าจะยังคงเห็นกลุ่มน้ำมันน่าจะยังคงดันตลาดได้นะครับรวมไปถึงกลุ่มปิโตรเคมีฉะนั้นแนะนำในส่วนที่การเก็งกำไรนะครับคุณวิกิตยังคงมองว่า ไอ อาร์ พี ซี หรือบางจากหรือ บี ซี พี ยังคงน่าสนใจนะครับแล้วก็แนะนำทยอยถ้าหากว่า SET Index ไทยมีการอ่อนตัวลงมาให้แนะนำซื้อหุ้นในกลุ่มที่ laggard นะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม laggard ถ้าเป็นกลุ่มสื่อสารแนะนำเป็น Jasmine นะครับแล้วก็ทางด้านของรับเหมาก่อสร้างต่างๆก็ยังคงถือว่าน่าสนใจในขณะที่สัปดาห์หน้ายังคงต้องดูในเรื่องของการประกาศเรื่องของผลประกอบการโดยเฉพาะในกลุ่มแบงค์ที่น่าสนใจนะครับโดยถ้ามองกลุ่มใหญ่ๆที่ดูอยู่ในขณะนี้เด่นๆก็ยังคงเป็นทางด้านของเบนะครับหรือธนาคารกรุงศรีและก็ ที เอ็ม บี ส่วนถ้ามองในเรื่องของปันผลในกลุ่มแบงค์ยังสนใจทางด้านของ ที เอ็ม บี ครับส่วนลุ้น rebound ในเรื่องของ SET Index ไทยหลังจากนี้น่าจะขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการ take profit ออกมาด้วยบางส่วนครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใครติดตามไม่ทันติดตามย้อนหลังได้ผ่าน YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และก็อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ